Rolls-Royce Wraith นะฮะ2ประตูคูเป้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูครับว่าทำอะไรกันได้นะฮะสำหรับ Rolls-Royce 2ประตูคันนี้ครับ Wraith สักครู่เดียว เดิมนะฮะ ของRolls-Royce นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับทัชสกรีนได้เรียบร้อยนะครับ ตั้งเบาจากพวงมาลัยเดิมได้เลยนะครับไม่มีปัญหา โอเคครับ โอเคครับก็เดี๋ยวไปอย่างรวดเร็วครับแป๊บเดียวนะฮะอยู่ตำแหน่งเดิมเลยนะครับปึ๊บแป๊บเดียวนะฮะ พอดีแสงสะท้อนโอเคครับตำแหน่งนี้ครับ สองมือเลยครับขออนุญาตครับYouTube ครับ ท่านก็ มีศิลปินที่ท่านชอบได้เลยนะครับ เนี่ยขึ้นมานิดนึงครับเดี๋ยวโอเค
Have yourself a merry little Christmas.
เพลิดเพลินทุกการเดินทางจริงครับท่านผู้ชมครับ
Let your heart be light. From now on, your troubles will be out of sight. Yeah. Have yourself a merry little Christmas.
โอเคโหลดแอปเพิ่มเราเรียกว่า Play Store นะครับ โอเคครับ ก็มีทุกแอปเลยฮะไม่ว่าจะเป็น GoogleMap นะครับ อันนี้เป็นระบบนำทางออนไลน์ตัวโปรดโอเคครับและท่านที่สนใจงานติดตั้งดีๆล้ำๆนะฮะ